สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมกฤษนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนไม่ได้สอนดิมาแนะนำนะครับการใช้ async functions เนาะนะครับแล้วก็คลิปที่ผมจะทำเนี่ยจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็จะมีแบบต่อคลิปเนี่ยจะมีแบบแค่ความรู้ก็คือแบบแค่หัวข้อเดียวเนาะแต่ว่าจะมีหลายๆคลิปนะครับ ก็จริงๆเนี่ยที่ผมเริ่มทำคลิปเนี่ยเพราะว่าผมอ่ะไป subscribe เว็บไซต์ที่ชื่อว่า egghead.io นะครับเนี่ยแล้วผมก็เห็นการทำคอนเทนต์ของเว็บนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันดีมากเลย เพราะว่าแต่ละคลิปของเว็บนี้นะครับมันสั้นจริงๆนะครับ แบบคอร์สคอร์สหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเรียนใน Udemy เนี่ยอาจจะแบบสักประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงนะครับ Egghead เนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงคือจบทุกอย่างนะครับ คือเขาสอนแต่น้ำอะครับไม่ได้สอนเอ้ยเขาสอนแต่เนื้อนะครับ ไม่มีน้ำเลยคือประมาณว่าไม่ได้มาสอน set up project หรืออะไรทั้งนั้นคือสอนตรงๆหลักๆ สิ่งที่เราไปใช้นะครับผมก็จะพยายามทำตาม Egghead นะครับ ก็คือเป็นคลิปสั้นๆนะครับ 5-10 นาที แล้วก็มีเนื้อหาแค่อย่างเดียวต่อคลิปนะครับ จะเห็นว่าเนี่ย เห็นปะคอร์สของ Egghead เนี่ย ที่เป็นส่วนของ lesson เนี่ย ดูดิ บาง lesson แบบแค่ 2-3 นาทีนะครับ แต่ว่าเวลาเราดูเนี่ย มันได้อะไรเยอะนะครับผม โอเคนะครับ กลับมาที่ของเรากันต่อนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาแสดงให้ดูแบบเวลาเพื่อนๆเขียนโค้ดเนี่ยอาจจะมีบางเวลาที่เรามีแบบ async function เนาะแล้วก็เรียก async function ตัวอื่น แล้วก็ async function ตัวนั้นเนี่ยก็เรียก async function อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาเขียนโค้ดเลยดีกว่า พูดไปอาจจะงงนะครับ สมมุตินะครับผมมีasync function ตัวแรกเนาะนะครับ เป็น async function นะครับ return เลข1นะครับ return number นะครับ และผมก็มี async function หนึ่งตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียก async one นะครับ และคราวนี้ก็มี async อีกตัวหนึ่งอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะเรียก async two นะครับ แล้วสมมุติว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดเนี่ยมาใส่ในนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้เรียก await ได้เนาะ จะได้อ่านง่ายๆนะครับ สมมุติว่า ถ้าผมทำแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าเราจะได้ result อะไรนะครับให้เพื่อนๆคิดก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ตอบถูกนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องดูคลิปนี้แล้ว ก็คิดว่าคงเข้าใจกันแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดผมรัน ts node เนี่ย จะได้เลข1นะครับ ก็คือเวลาเรา call await async 3เนี่ย ง่ายๆก็คือมันก็จะ return ค่าของasync 2 และ async 2นี่ก็จะ return ค่าของ async 1นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ typescript เนี่ยมันดีมากนะครับ เราสามารถที่จะกด control นะครับ แล้วก็เช็คได้เลยว่า result เนี่ยกลายเป็น number นะครับ และสมมุติถ้าเกิดผมทำแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าไอ้ promise เนี่ย จริงๆก็เป็นแค่ promise แค่ตัวเดียวที่ return number ถูกไหมครับ โอเค แต่เวลาผมเช็คพวก PR อะไรแบบนี้ผมจะเจอแบบนี้บ่อย เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ คิดว่าเพื่อนๆก็คงทำแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ว่าแค่จะมาบอกว่าเรามีทางเลือกที่ทำให้มันดีขึ้นได้นะครับ สมมุติเรามีฟังก์ชันนะครับที่ สมมุติเรา retrieve ค่าของ user เนี่ยจาก database เนาะอันนี้ก็คือประมาณว่าในระบบนะครับ เรามี get user เนี่ยมัน retrieve user จาก database ซึ่งมันเป็น async ถูกปะเพราะว่าเวลาเราเรียก database เนี่ยมันไม่เสร็จทันทีทันใดนะครับ แล้วมันก็ return user เนาะอันนี้ user มาเป็น object แล้วกันนะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ย return promise ที่เป็น empty object ถูกปะแล้วสมมุติเรามี API แบบ API user เนี่ย เวลาเราเรียกปุ๊บมันก็จะ return user ถูกปะแต่ว่าเราจะสามารถผ่าน ID มาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใน controller ของเราเนี่ยก็จะมี get user by id สมมุตินะครับ อันนี้แค่สมมุตินะครับ แล้วก็มีแบบ request object เนาะแล้วปกติเนี่ยเราจะทำอะไรกัน เราจะทำแบบget id แล้วก็ get id เนี่ยมาจาก request dot query เนาะ dot id ประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่สมมุติเนาะ แล้วเราก็ get user จาก database ประมาณนี้ แล้วเราก็จะ return user ถูกปะอันนี้คือที่เห็นกันบ่อยเนาะ คือเรา call await ก่อนนะครับ แล้วก็ get user ออกมา แล้วก็ return user นะครับ แต่ความจริงโค้ดตัวนี้เนี่ยเราสามารถ simplify มันได้นะครับ ก็คือความจริงเนี่ยเราต้องการแค่นี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเพื่อนๆ call get user เนี่ย แล้วก็ผ่าน ID เข้าไปนะครับ หลักๆ แล้วเนี่ย มันก็จะ return เป็นแบบมันก็จะ return เป็น promise อันนี้ ถูกปะนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง await ก่อน แล้วก็เอาค่านั้นใส่ใน variable แล้วก็ return สามารถจะ return promise ออกไปได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่เข้าใจว่างงหรือเปล่านะครับ แต่ก็ที่จะมาแชร์ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันได้ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ